สวัสดีค่ะอ่ะ มาแม่เจี๊ยบมาแนะนำนะคะ เวลาที่เราตัดรูปนะคะ เราถ้าเป็นตัดรูปสิ่งของนะคะ จะใช้เป็น background eraser หรือ remove บี จี ก็ได้นะคะ แต่ถ้า remove บี จี เนาะ มันก็จะตัดง่ายนะคะ อ่า เดี๋ยวคลิปคนนะคะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบสอนอีกคลิปเนาะนะคะ อ่ะ เราเข้ามาใน remove บี จี นะคะ เห็นตัวสีน้ำเงินไหมคะ เป็น upload image นะคะ เรากดเข้าไปนะคะ แล้วก็เข้าไปในอัลบั้มนะคะ เข้าไปในอัลบั้ม อ่า Camera นะคะ เออ นี่นะคะ เราอยากตัดรูปไหนนะคะ ตัดรูปเงิน อ่า เดี๋ยวแม่เจี๊ยบจะสอนสองอันเลยนะคะ ตัดรูปเงินแค่กดเข้าไปในรูปเงินนะคะ นี่เห็นไหม อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็กดดาวน์โหลดนะคะ กดดาวน์โหลดแล้วก็ เออ นี่นะคะ เนี่ยเสร็จแล้วนะคะ คือมันง่ายมากนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาภาพอื่น แล้วก็กดตรงกากบาทนะคะ แล้วก็ไปเอาภาพอื่นนะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบเลือกให้ดูนะคะ เอาเป็นภาพไหน ภาพแชมพูนะคะ อ่ะ นะคะ อยากตัดน้องแชมพูนะคะ ตัดง่ายมากนะคะ แอปเห็นไหมนะคะ อำนวยความสะดวกให้เราง่ายมากนะคะ มันง่ายมากนะ เนี่ยเห็นไหมนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเราได้เสร็จแล้วได้สองรูปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราออกไปดูที่ในอัลบั้มกันนะคะ อัลบั้มแล้วก็ไปเลือกหาดูเมื่อกี้นี้เราใช้แอป อะไรเอ่ย เราใช้แอป Image นะคะ ไอ้ Remove บี จี นะคะ อยู่ไหน อยู่ไหน Remove บี จี นี่นะคะ เห็นไหม นะคะ อันเนี้ยคือรูปที่เราตัด นี่นะคะ นี่ นะคะ คือรูปที่แม่ใช้ตัด เอาทำไมมาขึ้นแบบนี้ นะคะ อืม โอ้ มาขึ้นเป็น background ให้เลยเว้ย นะคะ นี่คือรูปที่แม่ตัดมาทั้งหมดนะคะ มันง่ายมากนะคะ มันง่ายมาก นะคะ เออ เนี่ยนะคะ เห็นไหม ง่ายมากนะคะ ลองทำดูนะคะ